นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับทุกคน คือแบบ มันสวยมากๆเลยนะ สวยแบบ สวยจริงๆอ่ะ สวยแบบสวยตะโกนอ่ะ คือพูดคำว่าสวยไปกี่รอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
นับไม่ถ้วน
จะเชื่อไหมครับว่าทริปเนี้ยผมจ่ายเงินพายเรือหลักสิบแต่ได้ชมวิวถึงหลักล้าน
ก็ที่เนี่ย ค่าบริการเรือคายักอะประมาณ 50 บาทนะครับต่อ1ชั่วโมงนะคือ ถือว่าถูกมากนะครับ แต่ใครที่จะมาก็
ที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่คนอาจจะยังรู้จักไม่มากนัก แต่ถ้าได้มาแล้วเนี่ยรับรองได้เลยครับว่าคุณน่ะจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่คุณอาจจะไม่มีวันลืม
มีคนอยากลองเล่นน้ำครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> นี่ครับ โคตรสวยอะบอกเลย ต้องมาให้ได้นะครับ คือใครที่อยู่กรุงเทพอะอยากให้มาจริงๆนะ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นอะ
และที่นี่ก็คืออ่างเก็บน้ำวังบอนครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ ก็คือพี่ฟิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในทริปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำวังบอนจังหวัดสระบุรีนะครับ
นครนายก นครนายก นครนายก
มานครนายก <laughs> ล่วงแต่เปิดคลิปอะ
เฮ้ย เออบ้าเปล่า
โอเคครับ แล้วก็ในทริปนี้ก็จะเดินทางในการขับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ ไปรอดูกันดีกว่าครับว่าที่อ่างเก็บน้ำวังบอนจะมีอะไรนะครับนะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันตรงที่ ตรงไหนนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงที่สันอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้คือจริงๆอ่ะมันเลยเข้าไปได้นะ แต่แบบว่า คือความสวยตรงนี้มันสะดุดตาผมนะครับนะ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ทุกคนดูนะ ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับทุกคน คือแบบมันสวยมากๆ สวยแบบ โคตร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 สวยอ่ะ คือตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนนะมาเห็นกับตาเหมือนผมเลยนะว่ามันแบบมันสวยมากๆจริงๆอ่ะ คือบอกเลยนะว่าใครที่แบบว่าอยู่ในกรุงเทพอ่ะผมไม่อยากให้พลาดตรงนี้เลยนะ เดินทางแบบว่าไม่ไกลมากนะครับ จากกรุงเทพอ่ะก็ อยากให้ลองมาเที่ยวกันดูนะครับนะว่าตรงนี้แบบมันสวยแบบ สวยแบบสวยมากๆอะสวยแบบสวยขยี้อ่ะ ทักทายราษฎรหน่อยครับ
ไม่นั่งกันเลย
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาที่อ่างเก็บน้ำวังบอนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมจะแผนกล้องให้ดูรอบๆนะครับนะว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ตรงนี้เราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้นะ มอไซค์ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะ บรรยากาศสงบมากครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือน ฝนน่าจะแบบเพิ่งตกไปเมื่อคืนนะ เพราะว่าแบบว่าดูจากร่องรอยแล้ว แล้วก็ใครที่แบบว่าจะตามมาเนี่ย ตรงนี้ก็จอดรถได้นะครับนะ นี่แล้วก็ทางลงก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีร้านขายของแบบว่ามา เปิดบริการด้วยนะครับนะ ตรงนี้ก็มีศาลาไว้นั่งชมวิวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เวลาที่เรามาเที่ยวที่ไหนก็ตามเนี่ยเราต้องรักษาความสะอาดนะครับนะ ตรงนี้เราก็มาถึงประมาณสัก10 โมงนะครับนะ ของยังแบบว่าขายไม่เยอะมากนะครับ ที่เนี่ยค่าบริการเรือคายักอะประมาณ50 บาทนะครับต่อ1 ชั่วโมงนะคือ ถือว่าถูกมากนะครับ แต่ใครที่จะมาก็ เตรียมเงินสดไว้ให้ดีนะครับนะ เพราะว่าตรงนี้เขารับเฉพาะเงินสดนะครับ สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะเริ่มพายเรือนะครับนะ เราต้องอ่านคำเตือนก่อนนะครับนะ เขาเขียนไว้เลยนะครับว่า ข้อห้ามข้อบังคับการพายเรือคายัก 1. ใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเรือและห้ามถอดเสื้อขณะพายเรือ 2. ห้ามคนเมาคนดื่มแอลกอฮอล์ลงพายเรือนะครับ 3. ห้ามถอดเสื้อชูชีพลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด 4. ห้ามปีนป่ายหน้าผาฝ่าฝืนปรับ 2,000 นะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงเรือเนี่ย ผมกับพี่ฟิกก็จะพาทุกคนไปเดินดูวิวรอบๆตรงนี้กันก่อนนะครับนะ <laughs> อดใจไม่ได้คือมันสวยจริงๆแหละ ท่านศาสตราจารย์คิดว่าไงครับตอนเช้า
น่าจะมีหมอกนะ ดูทรงแล้ว
ตอนเช้าน่าจะมีหมอกใช่ไหมฮะ
ใช่
ตรงนู้นก็เหมือนจะมีน้ำตกด้วยนะครับนะ
พี่ทางด้านหน้ามีเซเว่นหรือเปล่า
อะไรนะถามเขาว่าอะไรนะ
ด้านหน้ามีเซเว่นหรือเปล่า
<laughs> ก็
แน่ กล้ากล้าขนาดนี้เลยเหรอ
เหมือนจะใกล้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยนะที่แบบว่าคือไปดูใครที่เขารีวิวอะคือไปตรงนี้กับทุกคนเลยนะตรงน้ำตกอะ
ใช่
นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู แหมถ้าอยากเห็นใกล้กว่านี้ต้องพายเรือแล้วล่ะ ก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ใครที่จะมาเนี่ยพอกครีมกันแดดไว้หนาๆเลยนะ แม่งโคตรร้อน พร้อมนะครับ
I'm ready.
ได้เวลาแล้วครับ นี่ทางเดินประมาณนี้นะครับ เวลาจะเดินระวังระวังนะ ก่อนพายเรือเราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับนะ
จักบาท 10 บาท
นี่ครับ
10 บาทพี่นางจ่ายตังค์10 บาทแล้วหมวกไป
ตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ
เออจ้าได้
ตรงนี้มีให้เช่าหมวกด้วยนะครับ ใบละ10 บาท ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผมก็อยู่บนเรือแล้ว <laughs> คือจริงๆอ่ะผมอยากจะถ่ายตอนลงเรือให้ดูมากเลยนะ แต่มันไม่ได้นะ เพราะว่าแบบเรายังไม่คุ้นชินกับมันนะเนาะ ก็ ถ่ายให้ดูงี้ไปก่อนแล้วกันครับ <laughs> ยังไงบ้าง
โอเค
คือแบบ ไม่อยากพูดคำนี้เลย อยากจะบอกว่า แม่ง โคตรหวาดเสียว โคตรเท่ โคตรอันตรายครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มีบริการพายเรือฟรีให้ด้านหลังนะครับ นั่นก็คือพี่ฟิกนั่นเอง โอ้ย
สนใจมาเที่ยวกันได้นะครับ
ใช่ครับ สนใจมาเที่ยวกันได้นะ ตรงนี้ใครว่ายน้ำไม่แข่งก็มาได้นะครับ เพราะว่าเรามี เสื้อชูชีพฟรีนะ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปตรงที่น้ำตกนะครับนะ
นั่นแหละค่อยๆไปค่อยๆไป ซ้ายขวา ซ้าย
เฮ้ยมันเบี้ยวๆวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ เออ อ่ะค่อยๆไป ไปได้อยู่ไปได้อยู่โอเค
อยู่
โอเค
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ไปว่าได้แหละ
เฮ้ยได้อยู่แปลว่าได้
อ่ะ ไป
นี่ครับทุกคน คือผมไม่เคยพายเรือมาก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าอะไรนะ
อาจารย์อยู่ด้านหลังไป
เนี่ยโทรศัพท์เปียก
ไป
เดี๋ยวปรับทิศทางปรับทิศทางก่อนปรับทิศทางก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค สวยงามไปไป
นี่จริงๆผมจะบอกว่าถ้าเป็นเรือปั่นนี่มันจะดีมากนะ เอ้ยปรับทิศทางปรับทิศทางเบี้ยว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 
อ่ะอ่ะอ่ะหนักขวาหน่อยขวาหน่อยอ่ะไป
อย่างเงี้ยหนักขวาหนักขวา
ย้ำขวาโอเคโอเค โอเค heading ตรงแล้ว โอเค เห็นเป้าหมายยังเห็นเป้าหมายยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเค ให้หัว เรือตรงกับเป้าหมายที่เราจะไปโอเคคุมไว้คุมไว้
นี่ น้ำตกน้ำตกน้ำตก
โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบโอเค โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆก็น่าจะถึง
บวกไปเลยชั่วโมงละ50 บาท
อ่ะ นี่สวยงาม
มันก็ไม่ได้พายยากอย่างที่คิดนะครับนะตอนนี้เริ่มจับจังหวะได้แล้ว รู้ไหมจังหวะเป็นไง
ยังไงฮะ
โต๊ะโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก ไม่น่าเล่นเลย
<laughs> ไปไงต่อเลย
นี่แหละคือผลพวงการเล่นมุกแบบไม่ปรึกษา
เอาหน่าทริปแรก อย่าให้ล่มนะเรามีโทรศัพท์แล้วก็กับกล้องอีกหลายหมื่นเป็นตัวประกันนะลูกศิษย์
ไหนใครบอกว่ากล้องกันน้ำ
เอาไปยาวไปยาวไปยาวไปไปกันต่อ
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าน้ำลึกนะ
ต้องห่วงจมแน่นอนนะ <laughs> ถ้าไม่มีชูชีพอ่ะ โอเค ไปฮะไป
โห
มือไม่ต้องชิดพาย ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว balance มันไม่ได้ ใช่เออประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละเออเรื่อย
ทุกคนครับตอนนี้ผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ แต่ฤดูนี้มันก็ต้องเป็นน้ำตกแล้วเนาะ
ๆใช่
คลิปก่อนก็ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาไปย้อนดูได้นะครับสนุกมากเลยอันนั้นนะ
ไปฮะ ยาวๆไปฮะ ตอนนี้เราก็ถึงครึ่งทางแล้ว
ผมจะบอกว่า แดดมันร้อนมาก
อ่ะ ลองถือปะอ่ะ เผื่อมีอะไรจะพูด
นี่ครับตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้น้ำตกแล้วนะ ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าใกล้น้ำตกแบบเต็มที่แล้วนะครับ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ คือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับนะคือแบบว่าเรามองไปตรงไหนมันก็แบบเห็นแต่สีเขียวอะเนาะ น้ำมันก็เป็นสีเขียวแต่ไม่มันไม่ใช่น้ำเน่านะคือหมายถึงว่ามันแบบว่าเออช่างมันเถอะ
เป็นสาหร่าย
เออเฮ้ยมีสาหร่ายด้วยเหรอ
ใช่เป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งอ่ะ
อ่ะจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
ใช่ตามเขื่อนมันจะมีเยอะมันจะเลยทำให้น้ำเขื่อนเป็นสีเขียว
อืมนั่นแหละตามนั้นแหละผมไม่รู้หรอก <laughs> ฟังคำว่าอีกทีนึง แต่เอ้ยสงสัยนะว่าไอ้น้ำตกมาจากไหนอะ
ตก
นี่
อันนี้ถามใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถาม
ถ้าง่ายๆก็มาจาก ตาน้ำบนเขาเล็กๆมารวมกัน ถ้าลึกกว่านี้ก็ ไม่รู้แล้ว
<laughs> นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับทุกคน คือแบบ มันสวยมากๆเลยนะ สวยแบบ สวยจริงๆอ่ะ สวยแบบสวยตะโกนอ่ะ คือพูดคำว่าสวยไปกี่รอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน คือแบบสวยมากๆเลยครับ สวย คือมันสวยจริงๆนะเนี้ย นี่ครับ ตอนนี้เราก็มีคนมาพายด้วยกันนะ มีคนอยากลงเล่นน้ำครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> นี่ครับ โคตรสวยอะบอกเลย ต้องมาให้ได้นะครับ คือใครที่อยู่กรุงเทพอะอยากให้มาจริงๆนะ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นอะ แต่ก็เผื่อเวลาไว้ได้ดีนะครับนะ ถ้าใครจะมาแบบช่วง สักประมาณกลางวันเที่ยงๆบ่ายๆอะคือร้อนมาก คือแบบเห็นไอ้น้ำเลยอะ เนี่ยครับดูดิ คือเห็นไอ้น้ำเลยอะว่าแบบน้ำมันแบบกระเซ็นออกมา คือโอ้โหตรงนี้แบบสวยมากๆจริงๆครับ นี่ตอนนี้ก็มีคนอื่นที่เข้ามาด้วยกันนะ ชีวิตเราชอบความท้าทายนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามันไกลไป ต้องเข้าไปใกล้ๆอะ นี่ เผื่อใครที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ชัดนะ เดี๋ยวผมซูมให้ อุ้ย
จะหันหน้ามาทางนี้ไหม
ไปทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ นะชมวิวจนหนำใจแล้ว ได้เวลา พายเรือเข้าฝั่งแล้วนะครับ หลังจากที่เราอินกับบริบทที่บอกว่าเรือเล็กควรออกจากฝั่งมาตั้งนานตั้งนาน ตอนนี้เรือเล็กต้องกลับเข้าฝั่งแล้วนะครับ ไป คือที่เนี่ยตอนจะบอกว่าตอนที่แบบว่าจะมาใช่ไหมคือ research ข้อมูลมาในแอปแอปหนึ่งเป็นแอปมะนาว8นะ ทีเนี้ยคือในคลิปอ่ะจะบอกว่าคนแบบรอต่อแถวพายเรือกันยาวมากเลยนะ เชื่อปะคือ เอาตรงๆคือตอนมาคิดว่าแบบ คิดว่าแบบจะต้องอาจจะต้องยืนต่อแถวเหมือนกันนะแต่ไม่คิดว่ามันจะโล่งขนาดเนี้ย ด้วยความที่ว่าแบบอากาศมันยังร้อนอยู่แล้วมั้งคนน่าจะแบบว่าเล็งกันจะมาพายกันตอนเย็นๆแหละเนาะคิดว่านะ
เป็นวันจันทร์ด้วยแหละ
เออใช่ใช่วันนี้วันจันทร์ด้วยคือแบบ
วันจันทร์ด้วยถ้าติดเสาร์
ถ้าติดเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะวันนี้มันวันจันทร์ไง แล้วเดี๋ยวไปถึงฝั่งแล้วเราต้องหาอะไรกินกันก่อนแล้วเนาะ หิวมากตอนนี้เราก็ใกล้ถึงท่าเรือแล้วนะครับ โอ้ยคือจะบอกว่า พายเรือมันก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อย นี่ครับ กำลังจะเข้าท่าแล้ว ตอนนี้เราก็ลงเรือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า คือพายเรือแบบ เมื่อยขามากเลยนะมันแบบมันนั่งไม่ถนัดอะ
ช้าแล้วเนี่ย
จริง
ตรงหน้าคาเฟ่นะไปขาวเรื่องตัก
เออ
ที่จอดนะครับ
กินอะไรไหมคะ
อันนี้ขายไงครับ
ชิ้นละ2 บาทจ้า
เอากล้วยทอด10 ชิ้นครับ
ผ่านได้ไง
เอากล้วยอย่างเดียวเหรอคะ
ครับ ร้อนปะ
ไม่เท่าไหร่ ดูหน้าก็รู้แล้วไม่เท่าไหร่
<laughs> เข้าไปแช่ในรถ <laughs> เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปคาเฟ่กันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ พร้อมไหม
พร้อม
โอเคไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะครับนะ ก็วิวรอบข้างก็ค่อนข้างสวยนะครับนะเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ทุกคนดูนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาเปิดปิดร้านนะครับนะใครจะมาก็เช็คเวลาดีๆนะครับ แล้วก็ทางเข้าร้านก็ประมาณนี้เลยครับ เป็นเอกลักษณ์มาก มีบอกเลยนะว่าห้องน้ำไปด้านซ้ายคาเฟ่ไปด้านขวา กินอะไร
โกโก้ปะโกโก้เย็น
เออโกโก้ดีกว่า
แล้วก็เป็นกาแฟก็น่าสนใจนะ
เอาชาดำเย็นแล้วก็โกโก้เย็นครับ
ชาดำเย็นกับโกโก้เย็น
แล้วก็ที่นี่นะครับมี เลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้เครื่องดื่มแล้วนะครับนะเครื่องดื่มที่ผมสั่งไปก็จะเป็น โกโก้นะครับนะ ก็ หน้าตาดูดีเลยนะครับไม่แย่นะน่ากินอยู่หลังจากที่เราพักเสร็จนะครับผมก็จะพาทุกคนไปเดินทัวร์ที่คาเฟ่นี้นะครับนะว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะแต่จะบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนะ ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ที่น่าสนใจมากอีกคาเฟ่หนึ่งเลยนะถ้าใครเป็นสายคาเฟ่ผมก็ไม่ค่อยอยากให้พลาดนะแล้วก็ตรงนี้ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ สวยมากๆ ตรงนี้นี่ถ้าแบบใครเป็นสายถ่ายรูปก็ บอกได้เลยนะว่าคุ้มค่านะครับนะที่จะมาถ่ายรูปนะ แล้วก็มีชิงช้าด้วยนะครับ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอเหมือนเป็นคลองขนาดจิ๋วนะครับนะ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะคลอง แล้วก็ตรงนี้มีแบบว่าให้สามารถมาไหว้พระพิฆเนศได้ด้วยนะครับนะนี่ครับ น่าจะแบบว่าให้แบบมาขอพรได้อะไรได้แล้วนะผมคิดว่านะ คือที่นี่มันใหญ่มากๆเลยนะให้ตายเถอะสู จะพาเดินดูครบไหมเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ก็มีสะพานให้เราข้ามเดินไปได้ด้วยนะ ก็สะพานแข็งแรงดีนะครับนะ มีน้ำตกด้วยอ่ะ คือแบบ เท่มาก ผมรู้แล้วว่าจริงๆอีสะพานเนี้ยมันคือสะพานอะไร จริงๆมันก็คือสะพานข้ามจังหวัดครับทุกคน คือตอนแรกอะเดินมาเราก็แบบ ไม่ได้สังเกตอะไรมากอะคือเห็นอะไรก็ถ่ายอะเนาะแต่คือแบบพอเราข้ามมาอีกฝั่งปุ๊บเราก็มองกลับไปฝั่งเดิมอะคือ มันเขียนว่าเป็นจังหวัดนครนายกนะ อ๋อคือฝั่งที่ผมข้ามมาคือฝั่งนู้นอะมันคือจังหวัดนครนายกนะแล้วก็ฝั่งที่ยืนอยู่เนี้ยคือจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ คือ Amazing มากๆอะคือเหมือนเป็นคาเฟ่ข้ามจังหวัดอะนะ ว้าวจริงๆไปเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันต่อครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า ตรงนี้เขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพระอิศวรเหรอพระนารายณ์เหรอสักพระหนึ่งอ่ะพระอะไรผมไม่รู้อ่ะ มีแบบให้เรามากราบไหว้ได้ด้วยนะ แล้วก็ผมคิดว่านะที่นี่น่าจะเป็นแบบ คาเฟ่สายมูนะ <laughs> ก็ใครที่เป็นสายมูก็สามารถมาที่นี่ได้นะ ดูที่นี่แบบดูแบบน่าสนใจมากเลยนะ แล้วก็ทุกคนครับที่นี่เนี่ย มีนกแก้วแล้วก็มีแพะให้เราดูด้วยนะครับ เป็นแพะสีดำนะ น่ารักมากเลยครับน้องแบบยังเด็กอยู่เลยอะ คือค่อนข้างเป็นคาเฟ่ที่แบบอลังการมากๆเลยนะ โหคือกว้างมากเลยอะ ไปเดี๋ยวไปดูนกแก้วกันต่อครับ อยู่ไหนนะ นี่ครับ ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ คือว้าวมากๆอ่ะเป็นคาเฟ่ที่แบบมีทุกอย่างเลยมั้ง มีทั้ง อะไรนะมีทั้งแพะมีทั้งนกแก้วมีทั้งน้ำตก ซึ่งน้ำตกนี้ก็เป็นแบบ จุดแบบเป็นแลนด์มาร์คแบบ สะพานข้ามจังหวัดอะ แล้วก็ มีแบบเป็นสายมูด้วยนะคือไหว้พระพิฆเนศอะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแปลกมาก คือว้าวมากๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับ เดินนานละ
แล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะลากันไปแต่เพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจกดทุกอย่างที่กดได้ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย